นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ ห้าสิบห้า เมล็ดซูโม คำตอบคือลิขิตเวท เอียนไม่คิดจะปิดบังอีกต่อไปตอนนี้โรงเลี้ยงและหมู่บ้านรอบๆถูกโจมตีชนพื้นเมืองต้องวางแผนบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ แต่อันตรายอย่างยิ่ง ตอนนี้เขาจะซ่อนความสามารถไว้ทำไม สู้แสดงศักยภาพของตนออกมาอย่างนี้ก่อนที่อันตรายจะมาถึง อาจจะได้ทรัพยากรบางอย่างมาเป็นหลักประกัน สมแล้วตอนนั้นเจ้าปลุกลิขิตเวทได้ ตกใจอยู่บ้างแต่อิจฉามากกว่าบรินจากการสังเกตในช่วงที่ผ่านมา จริงๆแล้วก็มั่นใจว่าเอียนเป็นผู้ใช้ลิขิตเวทแล้ว จึงไม่ได้ประหลาดใจมากนัก สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากกว่าคือการที่อีกฝ่ายกล้าใช้ผงยาสลบซูเปอร์ที่แม้แต่ชนพื้นเมืองก็หาได้ไม่ง่าย เป็นอาวุธลับขว้างออกไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย สิ้นเปลืองเกินไป ถ้าอยากใช้ผงยาสลบเป็นอาวุธลับจริงๆ ก็ใส่เมล็ดหญ้าไล่แมลงบดกับเศษเปลือกไม้ยางรมควันลงไปก็ได้ ได้ผลเหมือนกันแต่ราคาแค่หนึ่งในสิบ แม้ว่าถุงผงสับสนที่ทำให้คนมึนงงได้ ห้าหก วินาทีนั้นก็ต้องใช้เงินหลายทาเลอ แต่ในฐานะอาวุธลับคุ้มค่ากว่ามาก นั่นเป็นเรื่องภายหลังตอนนี้ชีวิตสำคัญที่สุด หลังจากให้บรินนั่งพักชั่วครู่เอียนก็เดินเข้าไปในป่าลากร่างบิดเบี้ยวที่หายใจรวยรินมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายกลับมา คือคนถือมีดชนพื้นเมืองที่โดนถังน้ำที่เขาขว้างสุดแรงจนแขนหัก แม้แต่กระดูกสันหลังก็เสียหายหมดสติไปแล้ว ความสูงของเอียนจริงๆแล้วยังเตี้ยกว่านักล่าชนพื้นเมืองคนนี้ รูปร่างก็ผอมบางประกอบกับใบหน้าที่งดงามดูยังไงก็เหมือนคนที่ควรจะอยู่ในงานเต้นรำมากกว่า แต่เขากลับแสดงพละกำลังที่เกินรูปร่างของตัวเองมาก ยกชนพื้นเมืองที่น่าจะหนักกว่าตัวเองขึ้นอย่างง่ายดาย แล้วโยนไปตรงหน้าบริน อะไรนะ บรินที่กำลังหลับตาพักสะดุ้งแต่พอลืมตาเห็นชนพื้นเมืองที่น้ำลายฟูมปากแล้ว ก็เข้าใจทันที จะจับเป็นกลับไปสอบสวนเหรอ ยากนะพาคนนี้ไปด้วยพวกเราวิ่งไม่เร็วหรอกถ้าโดนหน่วยล่าชนพื้นเมืองอื่นไล่ตามอีก ไม่ใช่ เอียนพูดสั้นๆน้ำเสียงหนักแน่นบรินนึกถึงลิขิตเวทของอีกฝ่ายที่สามารถพบตัวเขาและชนพื้นเมืองได้ง่าย แม้แต่ในความมืดก็เล็งเป้าได้แม่นยำ จึงไม่แสดงความเห็นอีก ได้แต่ข้าต้องพักอีกสักครู่รอให้เลือดหยุดก่อน เร็วขนาดนี้เลย เอียนเงยหน้าขึ้นอย่างแปลกใจ เขาไม่ปิดบังอีกรัศมีสีน้ำวูบไหวในดวงตามองไปที่บาดแผลของบริน ในการมองเห็นล่วงหน้าบรินเป็นรูปร่างสีขาวเข้มมีชั้นสีเลือดจางๆคลุมอยู่ดูเหมือนเพิ่งจะจางลงจากสีที่เข้มกว่า และจุดที่สีเลือดเข้มที่สุดคือบริเวณปอดด้านล่างที่โดนคนถือมีดแทง อย่างไรก็ตามตอนที่เอียนลากคนถือมีดกลับมา บรินก็ทายาให้ตัวเองตอนนี้บาดแผลที่มีเลือดรวมตัวกำลังจางลงอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดก็ค่อยๆกลายเป็นสีแดงที่เข้มกว่าส่วนอื่นของร่างกายเล็กน้อย เรียบร้อย บรินลุกขึ้นยืนโงนอเงนอคนเก็บสมุนไพรร่างใหญ่พูดเสียงแหบ ข้างในยังมีเลือดออกแต่ไม่กระทบการเคลื่อนไหวจนถึงพรุ่งนี้ คนถือมีดนี่ให้ข้าจัดการเอง พูดจบเขาก็ใช้มือเดียวคว้าร่างบิดเบี้ยวของคนถือมีดชนพื้นเมืองขึ้น เหน็บไว้ใต้รักแร้ ร่างกายของคนเทราแข็งแกร่งจนน่าประหลาดจริงๆบรินก็เป็นแบบนี้ชนพื้นเมืองก็เหมือนกันโดนถังน้ำของข้าทุบจนกระดูกหักทั้งตัวแต่ก็ยังไม่ยอมตาย เห็นภาพนี้แล้วเอียนอดคิดในใจไม่ได้แม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นความสามารถในการทนต่อความเสียหายและการฟื้นฟูตัวเองที่ผิดปกติของคนเทราแต่ทุกครั้งก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อถ้าข้าไม่เคยผ่าศึกษาคงคิดจริงๆว่าพวกเขามีแค่รูปร่างภายนอกที่เป็นมนุษย์ ยังไม่ต้องรีบวางความคิดในใจลงเอียนบอกให้บรินพักต่อข้าจะค้นดูว่าพวกชนพื้นเมืองมีอะไรติดตัวบ้างบางทีอาจมีร่องรอยการโจมตีหรืออาจจะได้อะไรมาบ้าง ทำตามที่เจ้าว่าบรินพยักหน้าหลังจากการต่อสู้เมื่อครู่เขาเข้าใจแล้วว่าเอียนเด็กคนนี้แข็งแกร่งกว่าฉลาดกว่าแม้แต่ตกว่าที่เขาคิดไว้ แผนและความคิดเห็นของอีกฝ่ายต้องดีกว่าของเขาแน่ เอียนหันไปไม่ได้ปิดการมองเห็นล่วงหน้ามองต่อไปยังศพชนพื้นเมืองอีกสองคน เพื่อเอาชนะชนพื้นเมืองในเวลาอันสั้นเขาใช้ต้นกำเนิดที่เก็บไว้ในต้นกำเนิดเสมือนเสริมสมรรถภาพร่างกายของตน รัศมีสีฟ้าอ่อนนั้นคือผลิตต้นกำเนิดในร่างกายเขาที่ไหลไปกับเลือดพุ่งพล่านในเส้นเลือดฝอยและกล้ามเนื้อแขนขา เพราะการต่อสู้จบเร็วเขาใช้ต้นกำเนิดไม่มากเพื่อรักษาชีวิตก็ไม่มีคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแต่เขาคิดว่าน่าจะหาอะไรคืนจากศัตรูได้บ้าง น่าประหลาดที่บนร่างของพวกเขามีควันสีฟ้าอ่อนๆไหลวน ได้ของจริงๆด้วยเดินเข้าไปเอียนเห็นควันสีฟ้าอยู่ในถุงเล็กที่เอวนักล่าชนพื้นเมืองเขาเปิดออกดูทันทีพบว่าข้างในเป็นเมล็ดสีน้ำตาลอ่อนเม็ดใหญ่ๆเมล็ดคล้ายเมล็ดอัลมอนด์ส่งกลิ่นหอมเข้มข้นผิวมีลวดลายคล้ายก้นหอยเป็นระเบียบขนาดราวนิ้วโป้งของเด็กแปดขวบอย่างเขา เมล็ดให้ความรู้สึกเร่าร้อนรุนแรงและรู้สึกอันตรายเพียงได้กลิ่นเท่านั้นเด็กชายก็รู้สึกถึงความกระตุ้นน้ำหอมหอมแต่ถ้าเข้มเกินไปก็กลายเป็นเหม็นเอาเข้าปากก็คงไม่อร่อยหลักการเดียวกัน อันตรายกับผลตอบแทนมาด้วยกัน จากนั้นคำพูดตกใจของบรินก็ยืนยันลางสังหรณ์ของเอียนเมล็ดต้นซูโม โชคดีที่พวกเขาไม่มีเวลากินของพวกนี้ไม่งั้นพวกเราอาจจะไม่มีทางออกจากที่นี่ได้มีชีวิต ต้นซูโมอ๋อต้นเหล้าตอนแรกที่ได้ยินชื่อวิทยาศาสตร์ว่าต้นซูโมเอียนยังนึกไม่ออกแต่การสอนของฮีเลียสในช่วง สองสาม วันนี้ได้ผลจริงๆเขานึกถึงพืชยกระดับประหลาดมากมายในเทือกเขาเบสันที่มีชื่อเรียกทั่วไปว่าต้นเหล้า อย่างที่ชื่อบอกน้ำเลี้ยงของต้นเหล้าเป็นไวน์ธรรมชาติที่มีแอลกอฮอล์ผลก็เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศในการทำไวน์ผลไม้มีต้นกำเนิดธรรมชาติที่ดูดซึมง่ายยังใช้เป็นยากระตุ้นที่ไม่มีผลข้างเคียงได้อีกด้วย ในท่าแฮร์ริสันมีร้านกลั่นเหล้าชั้นสูงที่ขายเหล้าซูโมโดยเฉพาะลูกค้าล้วนเป็นพ่อค้าและขุนนางรวยเพราะว่ากันว่าเหล้าซูโมมีสรรพคุณกระตุ้นในเรื่องนั้นจึงขายเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่เมล็ดผลต้นซูโมนั้นต่างออกไป มันมีสารกระตุ้นและสิ่งเจือปนมากเกินไป ถึงขั้นเป็นพิษหากเคี้ยวแล้วกลืนลงท้องจะทำให้คนเมาตาย ภายใน สองถึงสาม นาที ต้นกำเนิดและสารกระตุ้นจำนวนมากจะซึมผ่านเยื่อเมื่อเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้สมองขาดออกซิเจนตายแต่ในเวลาเดียวกันผู้กลืนกินก็จะปลดปล่อยพลังสุดขีดของร่างกายออกมา ไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่สมองถูกยิงหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่อาจหยุดยั้งคนที่เมาตาย พวกนี้ได้ แต่ถึงกระนั้นน้ำสกัดบริสุทธิ์จากเมล็ดซูโม ก็ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญของรูปแบบแท้ นักสู้ไร้ตัวตน นั่นคือรูปแบบที่ในยามจำเป็นสามารถเผาผลาญชีวิตตนเองนำตนเองเข้าสู่ความพินาศอย่างช้าๆแต่ทำลายศัตรูอย่างรวดเร็ว ยาเพิ่มพลังแบบบ้าคลั่งฆ่าตัวตายสู่ชาวบ้านอะไรเนี่ย บนหนึ่งประโยคเอียนเก็บเมล็ดพวกนี้ไว้เขาขมวดคิ้วแน่น ชนพื้นเมืองถึงกับให้หน่วยล่าพกของที่ใช้เอาชีวิตเข้าแลก หรือแม้แต่ใช้ตายพร้อมกันแบบนี้ พวกเขาจะทำอะไรกันแน่ แม้เผ่าชนพื้นเมืองจะมีคนไม่น้อย แต่นักล่าก็ไม่ใช่สิ่งที่จะสิ้นเปลืองได้ตามใจชอบ ยิ่งนักล่าที่เป็นกำลังหลักยิ่งเป็นเสาหลักค้ำจุนเผ่า สิ่งที่ทำให้พวกเขาถึงขั้นนี้ได้ ต้องเป็นหมอผีใหญ่ที่ชนพื้นเมืองในป่าเรดวูดเคารพนับถือร่วมกันแน่ สายหน้าเอียนไม่คิดเรื่องพวกนี้อีก นอกจากเมล็ดซูโมบนตัวชนพื้นเมืองมีแค่ลูกดอกเป่าที่ทาน้ำพิษจากต้นไม้พิษที่พอมีค่า แต่ของพวกนี้อันตรายเกินไป ถ้าไม่ใช่มืออาชีพไม่ระวังก็จะทำให้ตัวเองโดนพิษ เอียนไม่คิดจะใช้จึงใช้หินทุบทำลายทิ้งทันที นักล่าชนพื้นเมืองสามคนมีเมล็ดซูโมรวมเก้าเมล็ดเอียนยื่นให้บรินสามเมล็ด เพราะถ้าไม่มีบรินคอยดึงความสนใจ และต้านศัตรูไว้เขาก็คงไม่สามารถจัดการนักล่าทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย เพื่อรักษาหน้าและท่าทีคนเก็บสมุนไพรอยากจะปฏิเสธ ชีวิตเขายังเป็นหนี้บุญคุณเอียน จะมีหน้าไปรับอะไร ยิ่งกว่านั้นรับของรางวัลจากเด็กก็แปลกเกินไป เขารับไม่ได้ แต่เอียนให้มามากเหลือเกิน จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน